สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
อันนี้จะเป็นขั้นตอนที่ว่าที่อบ กะทิของเราน่ะมันเล็กกว่าถัง
จาก
เลยต้องรอให้กะทิมันแยกกันก่อนแล้วค่อยตักใส่ จะได้พอดีกับถังที่ใส่ค่ะ
ยังไม่แนะนำตัวเลยตัวเองชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจำรัดเรืองชาญค่ะ ตอนนี้จะมาสาธิตการ ตักกะทิ เอาไปอบค่ะทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นค่ะ
ขั้นตอนที่เราทำก่อนหน้านี้มาแล้วคือทำอะไรบ้าง
ขั้นตอนที่ทำมาก่อนนี้แล้วก็คือจะคั้นกะทิค่ะ ก็จะมี
จ้ะ
เนื้อมะพร้าวประมาณ3 กิโลค่ะ แล้วก็ น้ำที่ต้มสุกแล้วประมาณ3 ลิตรค่ะ3 ลิตรกว่า
ค่ะ
อันนี้มันจะมากกว่า3 ลิตรค่ะ ก็เลยต้องแยก
อุปกรณ์ที่เราใช้มีอะไรบ้างคะ
อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี อันนี้ค่ะ ถังพลาสติก
จ้ะ7 ลิตร
แล้วก็ กระช้อนค่ะ
กระชอน
แล้วก็แก้วน้ำ
แก้วน้ำค่ะ
แล้วก็กระติกน้ำแข็งค่ะ
ติดน้ำแข็งค่ะ
ติกระติกน้ำแข็งเอาไว้สำหรับอบค่ะ
อ๋อ ตอนนี้เราตัก
ค่ะ
เอาเฉพาะชั้นที่เป็น
เอาชั้นที่เป็นกะทิแล้วก็เป็นน้ำ
ข้นๆหรือเปล่าคะ
บางส่วนค่ะ
อืม คือ ทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ คือ อันนี้แบบอุปกรณ์ของเราเล็กค่ะ ก็เลยต้องเอามาปรับ ให้เข้ากับอุปกรณ์ ที่เรามีค่ะอาจารย์
ดีค่ะ พี่เนยจ๋าสัมภาษณ์ไปด้วยถ่ายไปด้วยเดี๋ยวทำงานก่อน
สัมภาษณ์ยังไงล่ะอาจารย์
เอา พี่เนยดูตรงเนี้ยดูเนี่ยว่ามันเห็นหรือยัง
ค่ะ เดี๋ยวจะยกสูงสูง
ต้องให้เห็น
เดี๋ยวจะยกสูงสูงให้ดูให้เห็นกะทิมันไหล
นี่ เอาไปดู ก็เอากล้องไปใส่ด้วย
อันนี้ ค่ะ อันนี้
ต้องเทสักขนาดเท่าไหร่จ๊ะ
ก็ต้องดู เอากะทิให้หมดค่ะจะค่ะ
ถ้าระวังไว้อย่างนี้ล่ะ
ได้ค่ะแต่กลัวอยากเห็นว่ามันไหลยังไงค่ะ
อ๋อมันไหลยังไงก็คืออย่างนี้
ค่ะ แต่อันนี้กระช้อนมันก็
พี่เนยคะ กล้ องถ่ายข้างล่าง
ใหญ่กว่ากระติกอีก
อืม
ถ้ากระช้อนพอดีก็วางเลยค่ะ
อ่ะเอาวาง ตักไป
อ๋อนี่ดูเด็กพูดเลย
อ๋อ
อันนี้สรุปแล้วเอาให้หมดเลยใช่ไหมหรือยังไง
ไม่เอาให้พอที่ ใส่ได้
อ๋อ
เนี่ยตึเวียขับข้างเรือเนาะ
พอที่ใส่ได้
จ้ะ
เสร็จแล้ว
អា ក្នុងក្រុមចូលគឺខ្លះខ្លះ
อันนี้เบอร์โยตัวเทซี่บาน
នោះហើយបើថានឹងចូលនឹងសុំ
จ้ะ จ้ะนี่ บาน
រឿងហនវានេះកជិលកាកដង
แต่สงอเนี่ยดอลลี่เนี่ยវាจะ จับกระไซ
จ้ะ
มันจะเป็นเนื้อและน้ำมันจะหวาน
มันจะเป็นเนื้อ
แต่หนูเป็น
เอาไปทำพริกหล่นเนาะ
จะ โดน
อืม คงไม่ได้เอาหมดแต่เอาเรากะเอาใช่ไหมตามที่ภาชนะเรามีใช่ไหม
ไม่ ใช่แต่ต้องเอากะทิน่ะกะทิข้างบนต้องเอาให้หมด
อ๋อต้องเอาให้หมด
จ้ะ
อ๋อ ในปริมาณที่มีกะทิเยอะอันนี้กะทิหนาเหมือนกันนะเมื่อกี้นะคะ
จ้ะ
เสร็จแล้ว เอาไปทำยังไงต่อคะ
ก็เอา ไปอบ ตั้งไว้กลางแจ้งที่มีแสงแดดส่องถึง
อ๋อ อ๋อ
ถ้าไว้ในที่ร่มก็ไม่ได้
มันจะบูดใช่ไหมคะ
มันไม่ใช่มันจะบูดมันจะไม่แยก
อ๋อมันไม่แยกส่วน
ใช่
อ๋อ
ก็ ทำได้แต่ฤดู
มีแดดใช่ไหมคะถ้า
หน้าร้อนกับหน้าฝน
หน้าร้อนกับหน้าฝนแล้ว
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวทำไม่ได้เพราะมันเป็นไข่
ถ้าโดนฝนมันจะเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นค่ะเพราะเราปิด
อืม
อันนี้
ได้เดี๋ยวได้อัดเดดอันนู้นเลย
จะ
<laughs> น่ะซื้อครีมกัดผิว
นี่พอหรือยังคะ
พอแล้วพี่ปิดวิดีโอได้แล้ว
พอแล้วใช่ไหม
เอาไปให้อาจารย์ปิด
ล้างขัด
อาจารย์ ปิดยังไงอะ หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ?